มาวันนี้เราจะเอาโอเด้งไปเก็บ rank กัน rank S บวกเพิ่งขึ้นมาวันนี้เลย คือช่วงนี้คือโรเจอร์มันระบาดไปมันเป็นโรคหนึ่งคือโรคโรเจอร์ระบาด คือมันทุกคนอาจจะคิดว่าไอ้เหี้ยมี EX ก็น่าจะสู้โรเจอร์ไหวไม่เว้ย โรเจอร์เดียวกันเองยังกลัวโรเจอร์เลยเว้ยมาเดี๋ยว เซตเหรียญที่เอาไปวันนี้คือ เซตเหรียญเดดโรซ่าเป็นเซตเหรียญสายวิ่ง ใช้ได้แต่ไม่แนะนำเพราะไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้น คือว่า มันก็โหดอะแต่ว่าไม่ แนะนำให้เอาไปสู้อะแต่แนะนำให้เอาไปยึดธง มันเน้นอึดกับยึดธงนะนี่พวกเดดโรซ่าย่นเวลา skill 40 14% แล้วก็ลด cooldown หลบหลีก 7% แล้วก็ ความเร็วในการชิงสมบัติ 14% ประมาณนี้ ส่วนพวกนี่ก็ 14% พลังโจมตีพลังชีวิตอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่จะเน้นเป็นพลังชีวิต เพราะว่า โจมตีนี่คือไม่ค่อยได้ใช้อะเพราะว่าปาดใครไม่ค่อยเข้า แต่ไว้ปาดสายโล่ได้นะโอเด้งคือแบบปาดสายโล่เพิ่ม 20% ไง โอเคเดี๋ยวจับห้องเลยก่อน มาเจอห้องแล้วมาโหทีมมันมีหนวดขาว2ตัวกราฟ แล้วก็ ลูฟี่คาตาคุริ กับปะนะวันนี้ มา หมดรู้ก็ skill ไปก่อนเดี๋ยวเราพอถึง skill ปุ๊บนี่ กันโมโลกิไปก่อน เราวิ่งมายึดธงกลาง ถ้ายึดธงกลางปุ๊บเลยได้ boost ก่อนนะครับ แล้วอีก เพื่อนไม่ยึดธงอีกธงหนึ่งว่ะ เดี๋ยวแล้วมันโดน stun เราหาจังหวะปาดครับ ไม่ได้แล้วมันใช้ skill เราจังหวะปาดครับผม ไม่ได้ไปยึดธงนู้นดีกว่า ลูฟี่ขวางอยู่ก็ นี่ไง ยึดไปเลยครับผมมันกลัวเพราะมันตีแล้วไม่เข้าหรอกเว้ยเนี่ยยึดธงหน้าด้านๆอะไรเงี้ยแล้วเปี้ยงได้ธงมา แล้ววิ่งกลับไปยึดธงวิ่งกลับไปยึดธงนู้น โดนต่อย เปิดสักหน่อยไปโทเกนก็สกะนี่เปิดไปครึ่งหลอดสเน็กแมนมาแล้วเดี๋ยวเราไปข้างล่างดีกว่า ตอนนี้ถ้าไปข้างล่างได้คือ 5-0 เลยปะ หลบกราฟได้ปุ๊บกันโมโลกิไปข้างล่าง เชี่ยเจนวดขาวแย่ไปเราจะหนีกัน นี่แหละครับนี่แหละปัญหานี่ปัญหา พ่อใจเย็น ไปกลับปะข้างล่างอีกกลับปะวิ่งไปแล้วมึงจะกลับมาทำเหี้ยอะไรล่ะกลับปะไอ้ <laughs> มันน่าจะรอดครับลุกขึ้นมาก็โดนต่อ ลุกมาก็โดนต่อ ไป เนี่ยปัญหาถึงไม่เจอโรเจอร์ก็ยังเจอคู่แข่งโรเจอร์อยู่ดี โดนขาวเกือบตาย มารอปาดมัน1 2คาโตคุริเกิดอีกไอ้ ไม่ไหววะ ไม่น่ารอดละ ลุกขึ้นมาก็โดนต่ออีกแน่ ไม่ก็โดนตันหน้า เรียบร้อยครับ ไม่รอด มา เจอโซโลกูตอนนี้เพื่อนกำลังนัวอยู่ธง4ธงทีมมัน เวลาจะไปช่วยเพื่อนยึดธงจะได้ 5-0 แต่สถานการณ์ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเราก็ต้องชนะละ ไปเลย9ขุนเขา8ตีทันดอน easy 24,000บาทมัน โอ้ ไม่ธรรมดาว่ะกับป่าเนี่ย อึดชิบหายเลย ไป ไม่ไง ไม่ร่วงว่ะหนวดขาวไม่ร่วงแม่งติดต้นไม้ ขึ้นไปข้างบนดีกว่าครับ เผื่อไอ้เหี้ย แล้วมีคนมายึด ธงตรงนี้ เราต้องไปกันธงไม่งั้นเราแพ้แน่ เอาละไอ้เลลี่ออกมากันละ ก้าวขุนเขาแปดสีทันดอนไม่มีสิ่งใดที่ตัดไม่ขาดเรียบร้อย ตาย ไอ้ชิ้นหนวดขาวมาอีก เลลี่กันธงไว้อีกแค่ประมาณ23 วิชนะละ เรลี่ เอาละก็ได้โอเด้งไปยึดธงฝั่งนู้น ถ้าเหมือนยึดธงตรงกลางได้เราจะได้ ไอ้ ได้ชนะ ไป ไอ้กับปะมึงกับกูนี่ยังไง8 วิ ไปโอเด้ง ไอ้เลลี่เอ้าไอ้เชี่ยมันยึดธงไม่ทัน3 2ไอ้สัตว์เอ้ยเรียบร้อยแพ้ เนื่องจากแพ้ไปตาหนึ่งเมื่อกี้นี้ตานี้จะต้อง ชนะ อ่ะ เอาละไปกันโมโดกิไปก่อน เราไปยึดธงกลางเหมือนเดิมเราจะได้ boost ก่อน พอได้ boost ปุ๊บเราก็ได้หวดมันได้ เราเพื่อนมาซ้อนข้างหลัง โอเคเพื่อนซ้อนปุ๊บเราโดดลงมาข้างล่าง3 ต่อ 1มันไม่ใช่ skill ต่อยเราเราก็ลงมา เจอมาโก้กำลังบวกแครอทอยู่เราก็ไปยึดธงฝั่งนู้นเลยเพื่อถ้ามาโก้ชนะเราก็ จะได้5-0 ไป รีบไป เหมือนรุจิจะมา ไม่ดิรุจิ AFK ตรงนู้น เราขึ้นไปซ้อนเพื่อนข้างบน กันโมโดกิเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาช่วยเพื่อนบวกกับแครอทข้างล่าง มันมาโก้จะสู้แครอทไม่ไหวนะตอนนี้ ไม่เอ้ยแม่งยึดก่อนไอ้ห่า เรียบร้อยโดนช็อตอีก แครอทตอนนี้มันเอาเรื่องเว้ยมันตึงเว้ยไอ้นี่เชิงตึงพระนครว่ะ เอาเดี๋ยว เรายึดธง เรียบร้อย 4-1เราจะกลับไป ตรงธงนู้น ปรับมาโก้ยึด สวย เราจะขึ้นซ้อนขึ้นข้างบนตอนนี้มีคนกำลังยึดธงกลางอยู่ เอสยืนนิ่งๆอย่างนี้ก็ตบตบตบ เอาเอสยืนนิ่งเฉย6 5 4 3 2 1โอเคแล้วนี่ก็คือการเล่นโอเด้งสไตล์ คนโง่ๆแล้วคนหนึ่งเล่นนะครับบาย